คุณตาบุตรดี นามสกุลเนี่ยก่อน
แก้วดวงงาม
แก้วดวงงาม ก็พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่บ้านคุณตาบุตรดี แก้วดวงงามนะครับ หมู่ที่ 9เนาะบ้านดอนจันทร์บ้านเลขที่ยังนี่
บ้านเลขที่
วันที่37
วันนี้ เรามีกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ ที่บ้านท่าช้างน้อย เมื่อเช้านี่มีพี่น้อง ทั้งตำบลท่าช้างนะครับ แล้วก็ตำบลข้างเคียงเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมายนะครับ วันนี้ นายอำเภอและทีมงานท่านพนักงานท่านนายกนะครับ และทีมงานเนี่ยได้มาเยี่ยมคุณพ่อ บุตรดีแก้วดวงงามนะครับ แล้วก็ท่านนายกและทีมงานก็วันนี้ เอาสิ่งอุปกรณ์นะครับ มาช่วยปรับปรุงบ้านให้มัน เป็นตะเบิง
จ้ะ
ให้มันเป็นตะยูขึ้นน้ำนะครับ
จ้ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เรามอบสิ่งของก่อน ส่วนการลงมือเพื่อที่จะทำเนี่ย เดี๋ยวเราดีเดย์กันอีกทีหนึ่งได้มือได้เว้นยังนี่
ครับได้ครับ
นะ เดี๋ยวดีเดย์กันแล้วกับมาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ บ้านหลังนี้นะครับโดยสภาพพี่น้องครับ เราได้มาปรับปรุงเข้ามาต่อหลังคาให้อีพ่อกับอีแม่แล้วรอบนึงแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าการขึ้นพี่น้องสังเกตบันไดครับบันได ยังเป็นแบบโบราณ บ้านเฮาเอื้นว่าเงือกเนาะ
แม่น
เงือกบ่ให้ม้าขึ้นนะครับ
บันได แม่น
นี้คุณตากับคุณยายเนี่ยอายุมากขึ้นแล้วนะครับ การขึ้นการลงก็ไม่สะดวก เราก็จะ ทีมช่างมาประมาณการแล้วว่าจะทำเป็นบันไดให้มันได้มาตรฐานขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันดูแลสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันทั้ง คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ ก็เป็นคนดีของสังคมที่พวกเราจะต้องมาช่วยกันดูแล เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันทำร่วมกันสร้างนะครับ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนครับให้คุณตากับคุณยายแข็งแรงแข็งแรงเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับนายครับขอมอบพันธุ์ผักให้
มาเก่งความบอก
ครับก็ถั่วอะไรเต็มบ้านเลยครับ
เก๋ถือไว้นั่นเนี่ย เก๋ถือไว้นั่นเนี่ยท่านนายก
นะ
มาคุณยายจับน้ำผม
คุณตาถือโอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ถือโชว์เลยครับถือโชว์เลย ท่านผู้ใหญ่มายังทันยังทัน
เอาท่านผู้ใหญ่ครับ มาเชิญครับเชิญครับ
เอาให้
ค่ะผักบุ้งจีน
เรียน
มีอย่างแน่ท่านพนักงาน
มีผักคะน้าผักบุ้งจีนมีพริกมีถั่ว ค่ะ
อ้าวโอเคครับ
พอภาพถ่ายไหม
ของสร้างเมื่อ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิมาใส่บาตรบวช
ครับ
ซึ่งมื้อนี้ก็พิเศษหลายกว่าวันพระทั่วไปนะคะก็เป็นการ เอาบุญร่วมกัน เบิดตำบลท่าช้าง
ครับเบิ่ง
ในงานราชการ
มาเมื่อครับ เอาปัจจัยหยอดอย่าว่างใส่นะครับ เพื่อที่จะเป็นการไปใส่ในกิจการต่างๆนะครับ และก็พวกข้าวสารอาหารแห้งมาก